อ๋อไม่เหรอ
สวัสดีครับ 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 ผู้ปกครองแล้วก็สวัสดีเด็กๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามาดูวันนี้นะครับ วันนี้นะครับ กิจกรรมอยู่กับครูแบงค์นะครับ เป็นกิจกรรมแพทย์แผนไทยนะครับ แพทย์แผนไทยวันนี้เนี่ยก็จะมา เป็นการเรียนทบทวนนะครับ เรื่องการนวดมือนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะทบทวนเรื่องของนวดแขนแล้วก็มานวดมือด้วยนะครับ
แขนเมื่อวาน
กิจกรรมวันนี้เนี่ย เดี๋ยวก่อนจะทำกิจกรรมเนี่ยเดี๋ยวเรามาวอร์มร่างกายกันก่อนนะครับ เราจะมาวอร์มมือนะครับของเราก่อนนะครับ
เอา ปักมือ ทำได้
เจมส์ทำพร้อมกันเลย ได้ไหม
มองครูเห็นไหม
นี้ก่อนอื่นเรามา หมุนข้อมือกันก่อนนะครับ เรากำมือครับให้น้องกำมือแล้วก็หมุนข้อมือ หมุน หมุน หมุนข้อมือหน่อยครับ ให้กล้ามเนื้อมือได้ขยับหน่อยนะครับหมุนข้อมือนะครับ หมุนข้อมือ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ทางนี้ไหม
โอเค ทีนี้หมุนย้อนกลับหมุนย้อนกลับนี่เราหมุนมาทางนี้หมุนย้อนกลับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อย่างเงี้ยหมุนข้อมือแล้วท่าต่อไปก่อนจะมานวดนะครับท่าต่อไปเดี๋ยวเราให้เป็นท่าคล้ายๆยืดนิ้วมือยืดนิ้วมือทำท่านี้เลย ยืดนิ้วมือออกนะครับ ถ้าเป็นน้องๆเนี่ยแม่ก็จับยืดอย่างนี้ได้นะจับยืดอย่างนี้ได้นะครับ เจมส์ อย่างนี้เลยยืดนิ้วมือนะครับ โอเค โอเคดีครับ โอเคอันนี้เอาพักก่อน ทีนี้ทำใหม่ครับยืดออกไปที่ นะครับนับ1
เนี่ย
ถึง 5นะครับ1 2 3 4 5เก่งครับอีกรอบหนึ่งนะครับสัก3รอบเนาะ
ใช่ไหม
นะครับ1 2 3 4 5ครับ ถ้าต่อไป
ยืดออก
ถ้าต่อไปเดี๋ยวเราจะหมุน ข้อมือหมุนมือ หมุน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  หมุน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  นี่จะขยับเรื่องของ ช่วงของแขนนะครับข้อแขน
อีกอัน อยู่บน อยู่ เออ
ครับ หมุนก่อนออกกำลังกายก่อนออกกำลังกายตอนเช้า โอเคหมุนแขนแล้วต่อไปทำอะไรต่อหมุนไหล่
อันเนี้ย
ขยับไหล่สักหน่อยครับยักให้หน่อย น้องๆขยับไหล่สักหน่อยนะครับ เก่งครับ โอเค เราวอร์มกันเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมา ทบทวนนะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยเราเรียนเรื่องการนวดแขนไปเนาะการนวดแขนนะครับนวดแขนเป็นยังไงบ้าง มีจุดตรงไหนบ้างนะครับ เรามาดูกันเลย การนวดแขนนะครับ อันนี้ที่ให้ดูเนาะการนวดแขนจะเป็นการนวดช่วงของ แขนด้าน ท่อนล่างนะครับ จากจะเหนือจากข้อศอกมาประมาณ2นิ้วมือเนาะจุดที่1นะครับ ดูนะครับส่วนจุดที่2เนี่ยจะไปอยู่ตรง ข้างๆตรงใต้ของข้อมือเนี่ย2นิ้วมือนะครับ วิธีการนวดก็คือเรานวดตรงกลางไปเลยนะครับ นวดไล่ขึ้นไปเลยนะครับ ให้น้องนวดแขนเอาเจมทำเลย เจมนวดตัวเองไปก่อน นี่นะครับ เราก็ขึ้นมาตรงนี้ นวดไล่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เป็นน้องๆนะครับนวดไล่ ถ้าเรานวดตรงนี้เนี่ยครับ จะช่วย ให้ ตัวของกล้ามเนื้อครับ กล้ามเนื้อมือเนี่ยครับ เอ็นของกล้ามเนื้อมือเนี่ยเขากำได้คล่องมากขึ้นนะครับ เพราะว่าเอ็นกล้ามเนื้อมือเนี่ยเขาจะเริ่มมาจากตรงแขนตรงนี้เลย เราก็เลยต้องมานวดแขนตรงนี้ก่อนเนาะก่อนจะไปนวดมือนะครับ อันนี้ก็ถือเป็นการทบทวนไปด้วยนะครับ เราจะนวดไล่กันนะครับ ประมาณ3ครั้งนะครับ1 2 3
หนึ่ง
ค่อยๆครับค่อยๆนวดไปนะครับแต่ทำตามคุณครูเลยนะครับ ปึ๊บ เรียบร้อย อันนี้คือการนวดแขนนะครับ จำกันได้ไหมเอ่ยเจมจำได้ไหมน้อง
ได้
ได้
ครับผม ผู้ปกครองคุณนายนาเป็นไงครับจำได้นะครับ <laughs> พอจำได้เนาะทีนี้เราได้1ข้างแล้ว
ได้ค่ะ
ครับ ต่อไปเป็นข้างที่2ข้างที่2แล้วสลับมาอีกข้างหนึ่งข้างที่2นะครับเหมือนเดิมเหนือข้อศอก2นิ้วมือนะครับ เราก็กดไล่ขึ้นไปเลยกึ่งกลางแขนไล่ขึ้นไปค่อยไล่ขึ้นไป นะครับเดี๋ยวทำตามกันไปเลย นะครับ เราจะไปอยู่ใต้ข้อเขาเรียกว่าข้อมือนะครับ2นิ้วมือนะครับ ไล่ลงไปปึ๊บ นะครับเราจะนวดอยู่ประมาณ3รอบนะครับ นี่เป็นการวอร์ม
ว่าง
กล้ามเนื้อก่อนขึ้นจะไปเราจะไปนวดมือกันนะครับ
สี่ยังไม่
ได้ไหมเจมได้ไหม ไล่ขึ้นไปนะครับไล่ขึ้นไปเรื่อยๆ โอเคทุกคนได้หมดกันเนาะ เก่งมากครับเดี๋ยวทีนี้เราจะมาดูเรื่องการนวดมือละ
นั่ง
เคยเห็นไหมเอ่ยจุดประมาณนี้นะครับ นวดมือนะครับ เราหาจุดตรงกลางมือก่อนนะครับก่อนอื่นก็จะอยู่ตรงนี้ นะครับเวลาเรากำมือเนี่ยครับ กำมือเนี่ยครับเขาจะอยู่ตรงประมาณนี้ตรงนี้ เป็นจุดตรงกลางของมือนะครับดูตามรูปนะครับรูปข้างรูปที่ผมแชร์ไปเนาะ จะมีจุดแดงๆนะครับเราหาจุดตรงแดงก่อนเนาะของน้องก็อยู่ตรงนี้นะครับ จุดตรงนี้เนี่ยนะครับเขาเรียกว่าจุดใจกลางมือนะครับซึ่งจุดใจกลางมือเนี่ยก็จะทำหน้าที่ในเรื่องของการ เป็นการควบคุมของมือทั้ง5นิ้วนะครับเวลาเรากดเนี่ยเราจะกระตุ้นกดกระตุ้นตรงนี้นะครับถ้าเรากดลงไปโดนจุดมันนะครับมันจะรู้สึกว่า มีอาการก็คือรู้สึกวิ่งไปที่ปลายนิ้วทั้ง5นะครับผู้ปกครองลองกดของตัวเองก่อนก็ได้นะครับก่อนจะกดน้องเนาะลองกดดูนะครับเราหาจุดกันก่อนนะครับ จุดจะอยู่ตรงนี้นะครับ ลองดูกดดูนะครับ พอเรากดไปแล้วเนี่ยครับ จะรู้ ได้ไหมได้ไหมลองหานะครับคุณ ผู้ปกครองเนาะคุณในยนานะครับ ลองดูนะครับลองกดใช่ครับลองกดดูแรงๆหน่อยก็ได้
กดแรงๆโอ้ยกดแรง
กดออกแรงครับคืนได้นะครับคืนได้เจมเจอไหม เจมเจอเปล่า
เจอ
รู้สึกยังไงบอกยายอยู่กับยายไหมน่ะ บอกแม่ด้วยนะ
รู้สึกยังไงครับ
กดหนักๆเลย
นี่กดตรงนี้
เจอกันแล้วนะต่อไป เราก็จะกดนะครับตามแนวเส้นนะครับแนวเส้นเดี๋ยวเราจะไปที่นิ้วโป้งก่อนนะครับเราก็จะ กดไล่ขึ้นไปไล่ขึ้นไปจริงๆใช้เป็นนิ้วโป้งนะอันนี้คือผม สาธิตจะเป็นนิ้วชี้เนาะกดไล่ขึ้นไปนะครับไล่ขึ้นไป สามารถกดได้เลยระวังตรงช่วงข้อนะครับ ช่วงข้อนะครับเราจะเว้นนะครับ อย่างเช่นเรากดขึ้นมาไล่ขึ้นมาปุ๊บตรงนี้มันเป็นข้อกระดูกนะครับ
โทรศัพท์ โทรศัพท์พัง
ถ้าเป็นข้อกระดูกเนี่ยเราเว้นนะครับเราก็กดไล่ขึ้นไปต่อนะครับไปกดตรงเอ็นนะครับกดได้หมดเลยนะครับกดตรงนิ้ว เนี่ยกดตรงนิ้วนี้ได้หมดเลยสามารถนวดได้หมดเลยนะครับแต่ระวังตรงข้อเนาะตรงข้อนะครับ ข้อก็จะมีวิธีการนวดนิ้วอ่ะเรากลับไปดูคลิปนวดนิ้วได้นะครับว่าตรงข้อเนี่ยนวดยังไงเนาะแต่เวลาเรานวดตรงนี้เราให้เว้นนะครับ ให้เว้น ต่อมานะครับเราก็จะมานวด ตรง นิ้วชี้นะครับเราก็เหมือนเดิมนะครับเรานวดขึ้นมาได้เลยตามแนวเส้นเลยนะครับแต่ตรงระหว่างเรื่องตรงข้อเหมือนกันเราก็ข้ามข้อนะครับ แล้วก็นวดไล่ขึ้นไปได้ตรงนี้นวดได้หมดเลยนะครับ ไล่ขึ้นไปเลยระวังข้ามข้อไปตรงปลายมือก็นวดได้นะครับ เกมเนี่ยนวดบ่อยๆมือจะได้มีกำลังนะจะได้จับอะไรได้ง่ายคล่องขึ้นนะครับ ต่อไป เหมือนเดิมนะครับเริ่มจากตรงกลางจุดแดงเหมือนเดิมเนาะไปนิ้วกลางนะครับไล่ขึ้นไปไล่ขึ้นไปนะครับ ตรงข้อเนี่ยเราก็จะเว้นนะครับแล้วก็ไล่ขึ้นมา ข้อตรงนี้เราก็เว้นนะครับแล้วก็ไล่ขึ้นไป จนไปถึงปลายนิ้วได้เลยนะครับ ต่อมานิ้วก้อยเอ้ยนิ้วนางนะครับ นิ้วนาง ก็ไล่ไปเหมือนกัน ค่อยๆไล่ขึ้นไปนะครับ ไล่ขึ้นไป ตรงข้อเราก็เว้นนะครับ แล้วเราก็ กดตรงนี้ ตรงข้อเราก็เว้นนะครับ เราก็ไล่ขึ้นไปจนสุดได้เลยนะครับ เหมือนกันเลยนิ้วก้อย นิ้วก้อยเราก็ กดตามแนวเส้นมาเลยนะครับ ตรงข้อเราเว้นนะครับ ขึ้นไป กดจนไปตรงปลายเลย
เด็กมันจะ
ถึงปลายได้เลย
กดไม่ทัน
ถ้าเป็นน้องๆเนี่ยครับ เราอาจจะนวดอย่างนี้ไม่ถนัดถ้ามือเขาอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับ เราก็เอามือเราประสานอย่างนี้ก็ได้ครับ ใช้นิ้วโป้งเนี่ยเราเข้าไปประสาน แล้วเราก็ค่อยๆเห็นไหมเอ่ยค่อยๆกดไล่ออกมาไล่ออกมาถึงปลายนิ้วไงครับ จะง่ายกว่าเนาะ เราเข้าเห็นไหม นี่ครับ แล้วก็ไล่ออกมา เข้าไปกดแล้วก็ไล่ออกมาเนาะน้องเขาจะไม่หนีด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าถ้าเป็นของเด็กๆนะครับ เราก็ใช้มือแบบเข้าไปล็อกเลย มือที่เราจะนวดเข้าไปล็อกก็ใช้นิ้วโป้งกดนวดไล่ออกไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะช่วยในเรื่องของพัฒนาการด้านมือเนี่ยครับ แบบให้เขาจับสิ่งของอะไรได้คล่องขึ้นนะครับสำหรับอย่างเจมเนี่ยถ้าเจมทำบ่อยๆเนี่ยเจมก็จะ ได้ใช้มือได้คล่องขึ้น มือเราจะ บังคับมือได้ดีขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามา
เจมจับบ่อยมาก จับโทรศัพท์จิ้ม
ครับ <laughs> ทีนี้
แล้วก็ไม่ได้จิ้มเนี่ย
วันนี้เราเรียนไป2อย่างแล้วนะจำได้กันไหมเอ่ยนวดแขนนะครับนวดแขนแล้วก็ขึ้นมาเป็นนวดมือเนาะ
แต่
แต่เลย
ส่วนมือเนี่ยจริงๆมันมีเราสอนไป2ครั้งแล้วนะครับ มือเนี่ยจะมีจุดอีก3จุดเนาะที่เราเรียนกันไปครั้งก่อนๆนะครับ สามารถกลับเข้าไปย้อนดูคลิปได้นะว่าจุดที่มือเนี่ยนอกจากจุดตรงนี้แล้วเนี่ยมีจุดตรงไหนอีกนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเรา ลองทำกันไปแล้ว เดี๋ยวผมจะมา เขาเรียกว่าเขาจะมา ทบทวนอีกรอบหนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะจบคลิปนี้นะครับ เราจะมาเริ่มจากนวดแขนเนาะเป็นแขนส่วนปลายนะครับเจมส์คุณแม่ครับเอาเลยครับ เป็นแขนส่วนปลายนะครับ เดี๋ยวเราจะนวด ห่างจากข้อศอกมาประมาณ2นิ้วนะครับ จุดจะอยู่ตรงกึ่งกลางแขนนะครับ ทีนี้เราก็
เว้น
จุดจะอยู่ตรงกึ่งกลางแขนนะครับ ห่างจากข้อศอก2นิ้วมือนะครับ แล้วก็นวดไล่ไปเลยไล่ไล่ไล่ไปนะครับ ทำอย่างนี้ก็คือใน1จุดเนี่ยครับเราค้างไว้ประมาณ5วินะครับ อันนี้ผมทำให้ดูเร็วๆนะครับ นับ1ถึง5แล้วก็ปล่อยนะครับ นับ1ถึง5นะครับ แล้วก็ปล่อย
นี่ก็
ไปเรื่อยๆนะครับจนมาถึงจุดตรงข้อมือเนี่ยครับห่างจากข้อมือ2นิ้วนะครับ
เดีย
อันนี้เราก็ไม่ต้อง อันนี้ก็คือเหมือนเดิมนะครับ5นับ1ถึง5จะเป็น1แนวเส้นนะครับเราทำเนี่ยประมาณ3รอบหรือจะมากกว่านี้ก็ได้นะครับแล้วแต่กล้ามเนื้อของน้องเนาะถ้ากล้ามเนื้อน้องมีการเกร็งนะครับเรากดไปแล้วมันรู้สึกว่าแข็งมากๆนะครับเราก็นวดหลายๆรอบหน่อยให้แบบกล้ามเนื้อมันคลายตัวนะครับ ต่อมาพอเรานวดแขนแล้วเนี่ยเราจะมานวดมือต่อ มือเหมือนเดิมนะครับก็คือหาจุดกึ่งกลางมือก่อนนะครับจากนั้นเนี่ยเราก็จะนวดไล่ตามเส้นไปครับ1นะครับ2 3 4 5จะเป็นแนวเส้นเลยครับเราลากเราไม่ต้องเป๊ะก็ได้ครับเราลากจากจุดกึ่งกลางมือเนี่ยขึ้นไปที่ปลายนิ้วแล้วเราก็นวดตามแนวที่ลากไปเลยครับแต่ให้ระวังช่วงข้อนะครับซึ่งการนวดตรงข้อเนี่ยครับ ก็จะไปอยู่ในคลิปเรื่องของการนวดนิ้วมือนะครับก็ไปตามเราลองไปเปิดดูได้เนาะข้อก็จะมีอีก5จุดนะครับแต่ถ้าเราจะนวดพื้นฐานตรงนี้ครับเราเว้นไปเลยนะครับ ขึ้นมาข้างบนนะครับ ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงปลายนิ้วเนาะเราค่อยๆทำไปเลย5นิ้วเราทำได้ตลอดนะครับวิธีการสังเกตว่านวดยังไงเนี่ยกล้ามเนื้อน้องถึงเขาถึงคลายแล้วนะครับก็คือเราก็สังเกตว่าอาการตึงของเส้นเอ็นบริเวณนิ้วอะไรครับหรือว่าตึงบริเวณมือเนี่ยครับมันลดลงนะครับมากกว่าตอนแรกที่เรานวดเนาะ ครับอันนั้นก็คือเราก็คิดว่าอันนั้นก็คือกล้ามเนื้อน้องคลายแล้วนะครับแต่โดยทั่วไปแล้วเนี่ยเราทำอยู่ประมาณ3 ถึง 4 ครั้งนะครับต่อรอบเนี่ยครับกับ ก็กล้ามเนื้อก็จะคลายตัวอยู่แล้วนะครับ ครับผม แล้วก็เป็นไงเจมส์ทำได้ไหมลืมไหมเอ่ย ทำได้นะ
ทำได้
โอเค
ดี
ครับอ้าวสวัสดีครับผู้ปกครอง มาครับมีผู้ปกครองเข้ามาใหม่หนึ่งคนเนาะ
เดี๋ยว
อ้าวสวัสดีครับ
เรียค่ะ
ครับ
น้องปิยภาเพิ่งกลับมาจากรามาค่ะ
ครับผม เมื่อกี้ผมสอนเรื่องการนวดแขนกับนวดมือไปเนาะเดี๋ยวผมจะทบทวนให้อีกหนึ่งรอบนะครับผู้ปกครองเดี๋ยวเรามาทำ
ค่ะ
ค่ะ
พร้อมกันนะครับเดี๋ยวทุกคนทำพร้อมกันนะ พอดีเพื่อนเพิ่งเข้ามานะครับขอเริ่มอีกทีหนึ่งนะครับ
ต้องมีอุปกรณ์ไหมคะ ต้องมีอุปกรณ์ไหมคะ
ครับผม
ต้องมีอุปกรณ์ไหมคะ
ไม่ต้องครับไม่ต้องใช้มืออย่างเดียวเลยครับเดี๋ยวทำตามได้เลยเนาะเป็นไงบ้างน้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอ๋อ โอเคมาเรามานวดแขนกันทุกคนนะครับเราเริ่ม เอาแขนไหน
แค่ไหนแค่ไหน
แขนนี้เลยอ่ะแขนไหนก็ได้ที่อยู่ใกล้ๆผู้ปกครองนะครับนะครูจะใช้แขนขวาครูนะครับ
ประจำ
อันนี้นะครับ วิธีการนวดแขนมาดูใกล้ๆนะครับ
นี่
ใครที่ เรียนไปแล้วก็เดี๋ยวทำตามอีกรอบหนึ่งนะครับจากเพื่อนเพิ่งมาเนาะก็ทางนี้นะครับ ห่างจากข้อศอก2นิ้วมือนะครับห่างจากข้อศอก2นิ้วมือ
หนึ่ง
จุดจะอยู่ตรงกึ่งกลางแขนนะครับ เรานวดตามเลยอ้าว
สอง
น้องจิ๊บ
หูแบตมันหมดไวไง
เป็นไงบ้าง
เดี๋ยวดูนี่
ได้ไหม เราท้องกันนะครับ นวดแขนนะครับ การนวดแขนเนาะอยู่ตรงนี้เลย ผมใส่เสื้อแขนยาวหน่อยนะวันนี้พอดี มี
ให้เห็น
เขามาตรวจราชการนะครับตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้นะโอเค อาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ ใช่ครับไล่ลงไปเลย กดจุดไว้นับ1 ถึง 5นะครับ แล้วก็ค่อยๆไล่ลงไปนะครับ ไล่ลงไป ไล่ลงไปครับ ถึงนี้เลยเหนือนะครับ จะอยู่ใต้ข้อมือ2นิ้วมือนะครับเราจะไม่เป็นนวดข้อมือนะครับ จะอยู่แค่ตรงนี้นะครับ เอาใหม่ครับอีกรอบหนึ่งนะครับ1 2ครับ อันนี้นะครับ เป็นการนวดแขน อันนี้คือนวดพื้นฐานแขนเนาะเป็นการทบทวนครับ แล้วก็พอเรานวดแขนเสร็จแล้วเนี่ย เราจะมานวดมือกันต่อเนาะ นวดมือนะครับ ก็คือจะอยู่ตรงนี้เลยหาจุดกึ่งกลางมือก่อนนะครับเจมส์ เก่งมากตรงนี้นะครับ พอเรากดแล้วพอหาจุดกึ่งกลางมือเจอแล้วเนี่ยนะครับ เราก็นวดตามแนวเส้นขึ้นมานะครับ เช่นว่าเราจะลากเส้นที่1ก็คือเส้นนิ้วโป้งนะครับ เส้นที่2ก็คือเส้นนิ้วชี้นะครับ เส้นที่3เป็นเส้นนิ้วกลางนะครับ เส้นที่4เป็นเส้นนิ้วนาง สุดท้ายเป็นเส้นนิ้วก้อยนะครับ เนี่ยครับเวลาเรานวดเราก็นวดให้น้องตามแนวเส้นเลยนะครับ แต่ระวังข้อเนาะข้อนี้เราก็ข้ามข้อนะครับ พอถึงข้อนี้เราก็ข้ามเนาะ ก็ไล่นวดไปจนครบนะครับ จนครบ5นิ้วเลยนะครับ เราก็ทำซ้ำนะครับ นวดนะครับ1ครั้งเนี่ยประมาณ2 ถึง 3 ถึง 5รอบนะครับ จะทำให้แล้วก็สังเกตกล้ามเนื้อน้องว่าคลายตัวยังไง คือกล้ามเนื้อน้องเนี่ยครับเขาก็จะไม่ค่อยเกร็งเขาจะกล้ามเนื้อก็จะนิ่มลงนะครับ ก็คือเป็นการจุดสังเกตว่ากล้ามเนื้อน้องเนี่ยเขาคลายตัวแล้วนะครับ ใช่ครับอย่างนั้นเลย แล้วก็ตามแนวเดี๋ยวผมเปิดสไลด์ให้ดูแต่ผู้ปกครองที่เพิ่งเข้ามา แป๊บหนึ่งนะครับ
ครับอย่าห่าง
นี่เลย จุดที่มือตามนี้เลยนะครับ เห็นไหมเอ่ย เป็นจุดนี้เลย เราจะกดจากตรงกลางเนาะเราก็ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
เขาไอ้นี่เปลี่ยน
ไล่ขึ้นไปถึงปลายนิ้วเลยนะครับ
ครูเขาจะเห็นคนเดียว
นะครับ อันนี้ถ้าใครไม่ทันเนี่ยเดี๋ยวเรากลับไปย้อนไปดูคลิปได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลงไว้ใน YouTube ของศูนย์นะ แล้วก็นวดตามเลยนะครับ โอเค ส่วนจุดนวดแขนนะครับ จะเป็นจุดนี้เลยเดี๋ยวให้ดูนะครับ
เดี๋ยวลูกไปกินก็คือ
จุดนวดแขนก็อย่างนี้เลยที่เราสอนกันไปเนาะก็คือ
นะว่า
เหนือตรงนี้มาหนึ่ง
ก็ออกได้อยู่
นะครับแล้วก็ไล่ไปถึง
ได้
ข้อมือก่อนถึงข้อมือ2 นิ้วนะครับ อาจจะเป็นจุดนี้เลยครับ เรานวด เวลานวดนะครับ
แล้ว
ก็คือกด1ครั้งเนี่ยค้างไว้ประมาณ5 วินาทีนะครับ แล้วเราก็เปลี่ยนจุดไล่ไปเรื่อยๆนะครับ จนครบแนวเส้นเนาะ นะครับ แล้วก็วันนี้นะครับก็คือครูแบงค์เนี่ยครับก็เดี๋ยวขอจบการสอนตรงนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผู้ปกครองคนไหนสงสัยอะไรไหมครับ น้องเจมส์สงสัยไหม น้อง
ไม่รู้ไผ่
ไม่สงสัยนะครับโอเค งั้นเดี๋ยวก็ฝากนะครับ ผู้ปกครองนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ตัวของ YouTube นะครับ เราพิมพ์เข้าไปใน YouTube ได้เลยว่า ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเพชรบุรีนะครับ แล้วก็สามารถเข้าไปดูคลิปสอนย้อนหลังได้นะครับ แล้ววันนี้ครับครูแบงก์ก็ขอตัวจบการสอนเท่านี้นะครับผม
จะทำทะลึ่ง
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เลยค่ะ
มันมีหลายให้มากินไหม